เซนครับ Official
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับโต้ Alices นั่นเองเนาะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง เกมที่โต้ไม่ได้เล่นนานมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน map Fashion Famous นั่นเอง ก็คือการแต่งตัวให้แบบว่าให้ดูดีแล้วก็ให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยโหวตด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห รอบแรกมาก็เป็นธีม Frozen นะคะ Frozen เนี่ย ถ้านึกถึงก็ต้องเป็นนึกถึงหิมะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแต่งตัวให้ดูหนาวไปเลย แต่ว่ามันจะหนาวได้ไหมเนี่ย แต่ว่าเรามี VIP อยู่นะคะ ก็คงไม่น่าจะต้องห่วงเท่าไหร่ เนื่องจากเรามี VIP อยู่นั่นเองเนาะ เราลองเดินเข้าไปในโซน VIP ดูดีกว่า ไม่แน่ใจว่าโต้มีหรือเปล่า แต่ตอนแรกโต้เติมไว้นะมันต้องมีสิ เอ้ย เติมไว้ค่ะ เข้าได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปรียบคนอื่นนิดนึง ตรงที่แบบว่าเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกอะไรที่มันแบบดูคูลดูหนาวขึ้นระดับได้อีก โอ้โห ตานี้ดูหนาวมากเลยเนี่ย งั้นเอาตานี้แล้วกัน มีปีกไหมขอปีกหน่อยค่ะ Frozen ต้องแบบว่าแต่งยังไงก็ได้ให้ดูหนาวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องดูหนาวให้สุดค่ะ ขอปีกแบบหนาวๆได้ไหมปีกนี้มันดูไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เลยแฮะ ปีกตรงนู้นจะมีแบบปีกดูหนาวหรือเปล่าอ่ะ ปีกนี้ก็พอได้นะ งั้นก็เอาปีกนี้มาละกัน ให้เราเน้นเป็นสีฟ้าไว้ละกันนะได้เป็น Frozen นะคะทุกคน แล้วก็โต้เห็นมงกุฎตรงนี้ก็นี่ค่ะ โอเค ได้มงกุฎมาแล้ว ได้มาแล้วใช่ไหมทำไมหัวโดนน่ะ ขอมงกุฎหน่อย อ่ะเหมือนจะบั๊กมงกุฎค่ะ ใส่ไม่ได้เสียใจ แต่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ย ไม่แน่ใจว่าหิมะตรงนี้เราเก็บได้หรือเปล่าได้ค่ะ นี่ไงได้ Frozen มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรสวมหัวใหม่ค่ะ เนื่องจากมงกุฎเราใส่ไม่ได้นั่นเอง โอ้โห แย่มากเลยนะมงกุฎใส่ไม่ได้เนี่ย งั้นเอาทรงผมก่อนละกัน เอาจริงๆมันเป็นการแบบได้เปรียบคนอื่นมากเลยนะ เวลาตัวเองแบบว่า ต้องการอะไรแล้วเติม VIP เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเสียตังค์เพื่อให้เราได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว Frozen ต้องเป็นผมสีฟ้านะคะ ผมสีฟ้าเหรอ แถวนี้ไม่มีเลย เราคงต้องไปประยุกต์ผมเองแล้วล่ะเนาะ อุ้ย อันนี้ได้อยู่นะ ไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เปลี่ยน รับไม่ได้ เอาอย่างอื่น เอาอย่างอื่น โอ้ย ไม่ดีเลย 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 แต่ว่าเราได้ตาแล้ว ขอทรงผมแบบหนาวๆหน่อยได้ไหม ทรงผมแบบหนาวๆ ทรงผมแบบไหนอะ ทรงผมแบบหนาวๆอะ ทรงผมแบบหนาวๆ ทรงผมแบบหนาวๆ นี่ เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว ขอทำสีผมแป๊บ ขอทำสีผมก่อน สีนี้ อ๋อไม่ได้เติมผมมาอีกลืม สีนี้สีฟ้าฟ้าเลิศโอเคได้แล้วโอ้โหดูหนาวขึ้นเยอะงั้นก็จะต่อไปก็จะเป็นชุด หาชุดค่ะหาชุดโอ้โหมันต้องมีชุดที่มันดูหนาวมั่งแหละตรงนู้นน่ะไม่มีไม่ได้แล้วนะเราไม่รู้ว่าจะเอาชุดจากตรงไหนแล้วขอชุดที่มันดูหนาวๆหน่อยขอชุดที่มันดูหนาวๆอ่ะ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้พักอันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้งั้นก็ต้องเป็นอย่างอื่น เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วกดออกไม่ถูกโอเค ชุดคุมเลิศเลิศเลิศนี่ชุดสี สีฟ้าแบบนี้แล้วก็หาชุดเปิดไหล่ไหม ชุดเปิดไหล่ดีไหมคะเนี่ยชุดเปิดไหล่ดีไหมเนี่ย ชุดแบบไหนดี <coughs> โอ้ยตามเวรกรรม ชุดแบบไหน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 ถึงจะดูหนาวเนี่ยโอ้ยขอที่มันเน้นสีฟ้าได้ไหม มันจะมีไหมเนี่ยชุดแถวเนี้ย ขอหน่อยเถอะนะ ขอหน่อยเถอะนะเธอนะ ชุดนี้ก็ได้มั้งอุ้ยชุดนี้ได้อยู่ชุดนี้ได้อยู่ โอเค <coughs> ดูหนาวขึ้นเยอะ แต่ว่าจามไม่หยุดเลยตอนนี้อยากได้ให้มงกุฎอ่ะ ความเป็นเจ้าหญิงเนาะมันก็ต้องแบบมีมงกุฎเอยอะไรเอยเดี๋ยว งั้นก็ มงกุฎ เอ้ยไม่มีมงกุฎหนาวหน่อยเหรอมงกุฎหิมะอะไรเงี้ยขอร้องแหละ อยากได้มงกุฎหิมะไม่มีเลยค่ะทุกคน อ๋อหมดเวลาซะแล้วหยิบอันนี้ทันไหมทันค่ะโอเคเปลี่ยนสีทัน เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะบ้งกันไหม นี้เราอยู่ที่เซาท์โคเรียนะคะลานเดินแฟชั่นสุดอลังการ เรามาดูสิว่า เราจะรอดกันหรือเปล่า It's time to vote แล้วค่ะ วิ คนแรกโอ้ยน่ารักอ่ะ ดูน่ารักอ่ะ โอ้โหอุ้ยเหมือนเลยแต่ว่าสีผมอาจจะไม่ใช่ก็ ให้สีดาวเขาเลยละกันอุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้ชอบอันนี้ชอบ สวัสดีค่ะหุยอุ้ยคนนี้เลือกทรงผมเหมือนเราเลยค่ะเหมือนด้วยประเด็น เหมือนด้วยหุยเลิศเหมือนเลย เหมือนเลยอันนี้ให้อันนี้ให้อ่ะ5 ดาวเต็มไปเลย อันนี้ชอบอันนี้ชอบ ต่อไปค่ะ โอ้ยอันนี้มาพร้อมคทาค่ะทุกคนถ้าสังเกตทุกคนจะเลือกผมปัดข้างหมดเลยนะโอ้ยดูดิโอ้ยน่ารักโอ้ยอันนี้น่ารักนะแต่ว่าทรงผมอาจจะยังไม่ได้ดูหนาวขนาดนั้นนะคะขอ3พอแล้วกันเนาะมันยังไม่ได้ดูหนาวขนาดนั้นนะคะ มันต้องดูหนาวสิคะมันต้องดูหนาวมัน Frozen อันนี้อันนาจาก Frozen หุยเหมือนเลย เหมือนมากหุยอันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่อะให้4 ดาวแล้วกัน ให้4 ดาว แต่ว่าเราแต่งตัวเหมือนใครล่ะ ประเด็น อุ๊ย โอ้โห อันนี้หนาวจริง อันนี้หนาวจริงค่ะ ดูดิ หน้าตาคือหนาวมาก หนาวจริงๆอันเนี้ย มาค่ะ ต่อไปเราเอง มาแล้วว้ายเจ้าหญิงแห่งความหนาวที่แท้ทรู สวัสดีค่ะ มีใครรักหนูไหมคะ หนูอยู่ตรงนี้แล้ว หนูอยู่ตรงนี้แล้ว อ้าว มีคนบอกว่าเราไม่ดีอ่ะ โอ้ แย่จัง ทำไมเราถึงดูไม่ดีหรอ เราแต่งไม่ตรงธีมใช่ไหม คนอื่นเขาดูเป็นเอลซ่าหมดแล้วเราแต่งตัวเองไม่ตรงธีมมางงมากเลย <laughs> โอ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก มาพร้อมกระทาค่ะ เฮ้ย ใกล้ น่าจะใกล้หมดแล้ว น่าจะใกล้รู้ผลโหวตแล้ว โอเค ต่อไป โอ้โห นี่มันนางฟ้าแม่ทุนหัว นี่มันนางฟ้าแม่ทุนหัวมาก สวัสดีค่ะนางฟ้าแม่ทุนหัว ไม่ค่อยโอเคอะคนเนี้ย ขอสองได้ไหม โอเค เราดูผลโหวตกันดีกว่าว่า top 3จะติดหรือเปล่า ขอ top 3ได้ไหม โอ้ top 3ยังไม่ติดเลยค่ะทุกคน เราทำบุญด้วยอะไรกัน โอ้โห แต่เขาก็ โอ้โห แต่คนแรกดูเป็นเอลซ่าจริงๆค่ะ ก็ต้องยอมนางนะคะ ณ จุดๆหนึ่ง โอเค เราไปดูรอบถัดไปดีกว่าเนาะ โอเคทุกคน รอบนี้เป็นธีมที่โต้ไม่รู้จัก on vacation เหรอคะ โต้คงต้องขอ search หน่อยแล้วแหละ เพราะรอบนี้โต้ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรอะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห เราเสียเวลาในการ search ของ search อันนี้ด้วยเนี่ย on vacation คืออะไร เดี๋ยว vacation อาจจะเป็นหนังเหรอ ในวันหยุด อ๋อ ก็คือแต่งตัวในวันหยุดนั่นเอง ว่าแต่มันแต่งแบบไหนล่ะในวันหยุดอะโอ๊ยรอบนี้เราขอเน้นเป็นทีมคนสีผิวน้ำผึ้งหน่อยละกัน ผิวสีแทนเนาะ ในวันหยุดก็คงต้องแบบว่าแต่งตัวชิลๆสบายๆใช่ไหม งั้นเราจะเน้นเป็นวันหยุดที่เราไปเดินสวนป่าละกัน สวนป่าเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นผมสีเขียวแบบเน้นออกโทนสีเขียวนะคะ เอาง่ายๆให้แต่งตัวเหมือนคนที่กำลังจะไปปิกนิกนั่นเองเนาะ งั้นก็ถ้าเป็นผมแบบนั้นขอเลือกทรงผมนี้ละกัน ผมไหนดีล่ะ เวลาเลือกทรงผมนี่มันยากจังเลย นี่ผมทรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยก็เลือกให้มันเป็นโทนอ่อนๆเนาะ โทนอ่อนๆแบบไม่เยอะมากนะคะ เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้ได้อยู่นะโอเคพอเราได้หน้าตาแบบนี้เราก็ไปเลือกเสื้อผ้าฝั่งนู้นกันดีกว่าเพราะว่าของใส่หัวนี่ไม่น่าจะมีนะเอาเป็นเสื้อผ้าแบบทรงปิกนิกละกันเนาะเพราะว่าไหนๆเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นวันหยุดนี่เราก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนแบบอยู่ในวันหยุดที่สุดนะคะ เน้นๆเสื้อผ้าที่มันดูสบายๆละกันเสื้อผ้าตัวนี้ล่ะอุ้ยตัวนี้อุ้ยตัวนี้น่ารักเหมือนเราเป็นผึ้งเลยแฮะ เนี่ยอันนี้ได้อันนี้ได้โอ้ยอยู่ดีๆก็เข้าเฉยเลยโอเคอันนี้ได้ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราคงต้องทำสีผมเนี่ยมันไม่ต้องทำละมั้ง มันทำได้เหรอ จริงอะ ไม่ได้บ้าบอหรือว่าทำได้โอเค แล้วก็ต้องเน้นเป็นผึ้งละกันถ้างั้นมาขนาดนี้แล้วต้องแนวผึ้งนะคะ ผึ้งอยู่ไหนโอเค ขอผึ้งได้ไหมเอ้ยอันนี้น่ารัก ไม่เอาวันหยุดที่ไหนเขาใส่อันนี้กันน่ะ เราไปหาของหิ้วดีกว่าค่ะของหิ้วอยู่โซนนู้นเนาะ เอเราจะดูแต่งตัวเป็นวันหยุดไหมเนี่ยเอาจริงๆเราก็ดูเป็นวันหยุดของเรานะคะแต่มันจะดูแบบ สบายไปหรือเปล่า เหมือนแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรอะไรเงี้ย กระเป๋าใบไหนถึงจะเหมาะกับเราโอ้ยเฟรนช์ฟรายน่ากินมากเลยอะทุกคนเอ๊ะไม่ใช่เวลาเลือกของกินสิเดี๋ยวเราต้องเลือกกระเป๋าโอ้ใครจะหิ้วกุชชี่ไปเดิน ในวันหยุดเพราะฉะนั้นต้องขอเป็นตะกร้าปิกนิกนี่ไงเฮ้ยน่ารักวิเหมาะสมกับเรามากเลยอะ งั้นก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปละกัน นี่คือเราต้องชนะแล้วนะ ขอติด top 3ก็ยังดีในวันนี้กอบกู้ชื่อเสียงให้เราโอ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรอะ ถ้วยน้ำชาเหรอ แปลกจังเหมือนไม่เคยเห็นอุ้ยมีหมวกอันนี้ด้วยหมวกหอยอ่ะน่ารักเอ้ยมีหมวกไอติมด้วย งั้นเอาเป็นดอกไม้ละกัน อุ้ยปิกนิกจัดๆเลยทำไมเราดูดีมากๆเลยเนี่ย on vacation ในวันหยุดเหรอคะเนี่ย แต่เอาจริงๆ on vacation ในวันหยุดอะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะเพราะว่าแต่ละบางคนเนี่ยเขาอาจจะแต่งตัวแบบฟูๆฟ่องๆก็ได้บางคนก็อาจจะแต่งตัวน้อยๆก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นโต้เนี่ยก็คือจะแต่งตัวประมาณนี้แหละค่ะ เพราะเราไม่ได้ออกไปไหนนะถ้าเราออกไปไหนเนี่ยก็ค่อยว่าไปอย่างนึง แต่ว่าเราไม่ได้ออกไปไหนนั่นเองโอเคพร้อมนะ โอเคครบชุดแล้วค่ะทีนี้เราก็รอแค่ช่วงคณะกรรมการโหวตแต่ว่าตอนนี้ก็คือขอดูเพื่อนๆทุกคนก่อนว่าใครแต่งตัวเป็นอะไรยังไงบ้าง ฮัลโหลโอ้โหนี่วันหยุดเธอเหรอเนี่ยวันหยุดเธอทำไมมันดูน่าพิศวงอย่างเงี้ยหรือว่า vacation มันไม่ใช่วันหยุด เอ๊ะแต่ on vacation นี่มันวันหยุดนะ เธอ on vacation นี่มันในวันหยุดนะ โอเค มาแล้วค่ะ อ๋อ on vacation น่าจะหมายถึงแบบพวกวันหยุดราชการปะ ว้าว รอบนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ไมอามี่ USA นั่นเอง ใครที่รู้ว่าธีม on vacation เป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมเม้นบอกโต้ด้วยนะคะ โต้ไม่มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่เลย โอเค มาเราจะมาดูกันว่าทุกคนเนี่ยแต่งตัวยังไงบ้างนะคะ โต้เนี่ยจะทำตัวถูกนะคะ โอเค มาคนแรก โอ้โห จัดเต็มมาก นี่คือชุดวันหยุดเขาค่ะ เลิศมากแต่มันดูกระโปรงดูไม่เข้าอ่ะ ต้องให้แค่3ดาวพอละกันเนาะ โอเค นาตาเลียพาเนล อ๋อ นี่มันอุ้ยนี่วันหยุดมาก ตัวชอบมันหยุดมากแต่ว่ามันดูน้อยไปอ่ะ มันดูน้อยจัง งั้นก็4ดาวพอละกันเนาะ ไม่รู้สิทำไมโต้รู้สึกว่ามันเหมือนมันดูน้อยไปนิดนึง โอเค ต่อไปเราค่ะ มาแล้ววันหยุดไปแล้วจ้า ถือตะกร้าปิกนิกมาด้วย นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม นี่เราเป็นตัวแทนของผึ้งเลยนะ นี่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 น่ารักน่ารัก เย่โบกมือโบกมือเชียบโว้วู้ต้องให้ชนะแล้วนะ โอเค ขอ top 3เถอะ จะร้องไห้ ขอ top 3โอ้ยมีคนใส่มงกุฎดอกไม้มาเหมือนเราเลย อุ้ยอันนี้วันหยุดจริงๆ รู้สึกว่าต่างประเทศก็จะชอบใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าที่นู้นน่าจะร้อน โอ้อันนี้โอ้ลืมโหวตขอ4ดาวแล้วกันนะคะ เพราะว่ามงกุฎเหมือนเราต้องการซีนไว้หนึ่ง <laughs> ต่อไปก็เป็น โอ้นี่ก็วันหยุดเหมือนกันอ่ะสรุปมีคนแรกนะคะตรงแต่งตัวเหมือนไม่ตรงธีม อ๋ออันนี้ก็วันหยุดเหมือนกัน โอ้สไตล์เหมือนเราเลย สไตล์คล้ายๆเราเลยนะ แต่หมวกกระต่ายเนี่ย เป็นไปได้อย่าใส่มาดีกว่า หรืออาจจะเป็นความชอบของเขาก็ได้นะ มาค่ะ ต่อไปอีกคนนึง Let's Vacation in Park อ๋อ นี่ไง วันหยุดในสวนสาธารณะ ว้าว ดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าทำไมชุดสวนสาธารณะมันดูแปลกๆงั้นขอ3ดาวพอละกันทำไมมันดูแปลกๆ แต่ถือลูกโป่งได้อยู่นะเมื่อกี้เนี้ยอุ้ยเราน่าจะถือลูกโป่งเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย top 3เถอะ top 3เถอะ อ้าวชนะ <laughs> เย้ ชนะ โอ้ย เลิศ โอ้ยได้รอบเนี้ยได้ โอ้เย่ โอเคทุกคนเราก็มาถึงธีมสุดท้ายในวันนี้แล้วเนาะธีมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Evil Mermaid คำถามคือจะแต่งยังไง ก็คือเป็นนางเงือก ในเวอร์ชั่นที่ จะพูดยังไงดีล่ะคะทุกคน นางเงือกในเวอร์ชันที่แบบว่าเป็น Evil อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแต่งตัวให้น้องดู น่ากลัว <laughs> ใช้สีดำเลยละกัน ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้มันดูน่ากลัวได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น Evil Mermaid อะแขนนางก็ต้องดูแบบว่าแปลกๆด้วยปะงั้นขอเป็นตัวนี้ละกัน มันจะได้ดูน่ากลัวเนาะ อึ๊บ โอเค ที่จริงเนี่ยเรามีโซน VIP อยู่ด้านในด้วยนะ มีให้เลือกตัวด้วยนะ เราไปดูตัวกันดีกว่าว่าข้างในจะมีตัวอะไรให้เลือกหรือเปล่า แต่ Evil Mermaid เนี่ยโต้คิดไม่ออกจริงๆ แต่โต้เห็นทรงผมแล้วว่าโต้จะแต่งตัวอะไร โต้จะแต่งให้มันดูออกเป็นแบบผีญี่ปุ่นนิดนึง ให้มันดูเป็นผีญี่ปุ่น โอ้โห my god นี่ไงที่ที่เราต้องการ นี่ เนี่ยแหละ เราค่อยไปเปลี่ยนสีผิว ไม่ต้องเปลี่ยนสีผิวก็ได้มั้ง แล้วก็เลือกทรงผมทรงนี้ค่ะ ให้มันดูน่ากลัวนิดนึง เฮ้ย ได้เหมือนผีญี่ปุ่น เหมือนผีญี่ปุ่นนะคะ ต้องจำไว้ว่าเราต้องคงธีมผีญี่ปุ่น Evil Mermaid เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหน้าตาที่ดูน่ากลัวที่สุด หน้าตาไหนมันน่ากลัวล่ะ <laughs> งั้นเอาหน้าตานี้ละกันดู fierce ดี โอเค แล้วก็เราจะต้องไปเลือกหางนางเงือกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่หางนางเงือกปุ๊บนะคะ เราจะดูเป็นนางเงือกที่มีแต่กระดูก ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ เราต้องชนะนะ <laughs> เราต้องชนะนะ Evil Mermaid เนี่ยน่ากลัว อุ้ยมีคนใส่หางไปแล้ว น่ากลัวขนาดนี้เราต้องชนะนะคะทุกคน ไม่ชนะนี่ไม่รู้พูดไงแล้วนะ นี่นะหางนางเงือก หางนางเงือกก็ต้องแน่นอนค่ะ เราคงต้องเลือกเป็นโทนสีดำเนาะ ทำไมเราคลิกไม่ได้ โอเค เป็นนางเงือกโทนสีดำ โอ้ my gosh น่ากลัวมาก ได้เลยทีนี้ แล้วก็เสริมความน่ากลัวด้วยการหาเขาใส่ค่ะ การหาเขาใส่นั่นก็จะอยู่ คนนั้นน่ากลัวเราอีกอะ ทำคนนั้นหน้าตาน่ากลัวจังอะ โอเค เราต้องหาเขาใส่ให้มันเลิศๆอุ๊ย อยากได้เขานี้จัง แต่เมื่อกี้เขาใส่ไปแล้วอะไม่อยากซ้ำเขาเลย แต่ก็นะ นั่นแหละ นี่แน่ จะได้รู้ไปเลยว่าใครมันน่ากลัวกับกัน วิวิวิเราเจอตาใหม่ค่ะ เราเจอตาใหม่ ขอตาใหม่ได้ไหม ขอตาใหม่ได้ไหม โอเควู้เลิศมาก นี่แหละมัน Evil Mermaid จริงๆ แล้วก็ปรับโทนสีผิวของ Evil Mermaid ของเราให้เข้ากับธีมหน่อยละกันเนาะ ไหนๆมันก็มาโทนสีนี้แล้วขอพยายามแบบโทนเป็นโทนสีเข้มได้ไหม เอ้ยเลิศ อันนี้ล่ะ อุ้ยอันนี้ก็เลิศ อันนี้ก็ดี งั้นเอาโทนสีนี้ละกันโหโทนสีนี้คือแบบใช้แต่งตัวอะไรก็สวยไปหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาของอีกใช่ไหม Evil Mermaid ต้องคู่กับไม้คทานะคะ ขอเป็นไม้คทาที่มันดูแบบว่า จะพูดยังไงแบบดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย คนนั้นน่ะแต่งตัวเหมือนเราเลย แต่เราต้องชนะ <laughs> เราต้องชนะไอ้หวัดดีค่ะ คุณพี่แต่งตัวเหมือนกันเลยเนาะ <laughs> เราต้องชนะ บอกเลยว่าเราต้องชนะ โอเค เอ วิเราใส่หัวนี่หัวนึงก็ โอ้โหดูน่ากลัวขึ้นไปอีกค่ะ ดูน่ากลัวขึ้นไปอีกอย่างนี้จะทำให้เราเนี่ยดูเหมือนแบบราชินีนางเงือกที่แบบใจร้ายใจดำ โอ้โหเราน่าจะพอได้แล้วเนาะ เพราะว่าเราแต่งตัวแบบนี้ก็คือแบบเต็มยศแล้วนะนี่คืออวยลาภอวยยศสุดแล้วนะก็น่ากลัวแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นกับผลโหวตกันว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่จริงๆโต้แอบอยากใส่ยกทรงอ่ะไม่ทราบว่ายกทรงอยู่ไหนมันจะมียกทรงให้โต้ใส่ไหม ไม่น่าจะมีแฮะ มียกทรงไหม ไม่มีค่ะโอ้โหงั้นก็จบกัน งั้นเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างว่า Evil Mermaid ของคนอื่นเนี่ยจะน่ากลัวไหมแต่ต้องว่าของโต้เนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วนะคะก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้ Welcome to Fashion Famous รอบนี้เราอยู่ที่ปราสาทค่ะโอ้ยปราสาทหิมะไม่ใช่ปราสาทหิมะปราสาทเจ้าหญิงเนาะ มาเรามาดูกันดีกว่า เราธีมฉากทางเดินคือไม่ได้นะ มัน Evil Mermaid ตรงไหนเนี่ยนี่มัน Fancy Mermaid ชัดๆเลย ดาวเดียวพอเลยเธอผิดธีมหายไปก่อน โอ้โหคนนี้ ได้อยู่นะคะ น่ากลัวเลยแหละ Evil Mermaid ค่ะแต่ว่ามันดูไม่สุดยังไงไม่รู้อะ มันดูไม่สุดยังไงไม่รู้นะคะแต่รู้สึกว่าคนเลือกเขานี้เยอะมากเราก็ต้องภาวนาให้แบบเราชนะนะว่าแบบว่า โอ้ คนนี้ก็ดู Evil แต่ Evil น้อยมากเพราะว่าเมคอัพที่เขาเลือกมามันไม่ได้ดูน่ากลัวสักเท่าไหร่ นะคะสีผมก็นั่นแหละเนาะสีแดงแปดมาก โว้ คนนี้มาแหวกมากค่ะแต่ไม่เห็นดวงตาเพราะว่าดวงตาเนี่ยโดนผมปิดไปแล้ววินางก็ดู evil อยู่นะ นางดู evil อยู่นะ มาต่อไปเราค่ะ นี่ evil ไหมละจ๋ามาแค่โครงกระดูกด้วยค่ะท่อนบน <laughs> บอกเลยว่าเราแต่งตัวดีมากโหวตเราหน่อยโหวตเราหน่อย โอเค ไปค่ะไปดูคนต่อไปกันดีกว่าเนาะ ต้องชนะแล้วนะอุ้ยคนนี้ไงที่เขาแต่งตัวเหมือนเรา อ๋อไม่ใช่คือเราแต่งตัวคล้ายๆกันไม่เหมือนเขามียกทรงอ่ะที่จริงต้องอยากได้กาบหอยด้วยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะน่ารักอ่ะอุ้ยคนนี้น่ากลัวอยู่คนนี้เราให้4 ดาวพอเดี๋ยวกันซีน <laughs> เดี๋ยวเขาแย่งตำแหน่งเราบานาน่าฮีทเอ้ยฮีท หายไปไหนอะ อ๋ออยู่นู้นเขาบักอ๋อมาแล้ว โอ้เขาไม่ได้ดูเป็น evil เลยค่ะทุกคนเขาดูหล่อด้วยซ้ำอะ ต้องให้แค่2 ดาวพอนะคะมันไม่ตรงธีมเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ น่าจะเกือบคนสุดท้ายแล้วมั้ง โอ้อันนี้ก็ evil ค่ะอุ๊ยอันนี้ได้อันนี้ได้แต่ว่ามันได้อีก รู้สึกว่ามันได้อีกนะคะ ต้องว่ามันได้อีกมันได้อีกมันได้อีก มาค่ะเรามาลุ้นผลโหวตกันดีกว่า ขอให้ชนะนะ โอ้ต่อไม่ติดด้วยซ้ำอ่ะ เป็นไปได้ยังไง ทำไม โอ้โหโตได้ที่6ค่ะทุกคนสงสัยน่ากลัวไปหน่อยโอเคเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะ Fashion Famous นั่นเองเนาะถ้าใครอยากให้โต้เล่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โต้ด้วยนั่นเองนะคะยังไงวันนี้เนี่ยโต้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ